จะขอเป็นทางเลือกใหม่ ไทยสร้างไทยให้งดงาม ขอคนร่วมอุดมการณ์สร้างรากฐานประชาธิปไตย
พี่น้องจังหวัดนครพนมที่เคารพวันนี้เวลา 16 นาฬิกา ณ บริเวณแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนาคราชริมฝั่งโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคขอเชิญฟังการปราศัยทางการเมืองนำโดยนายชวริตวิชยสุทธิ์อดีตสสนครพนมหลายสมัยผู้สมัครสสนครพนมเขตเลือกตั้งที่ 4 และคณะจะมาปราศัยเปิดใจทางการเมืองครั้งสำคัญใน2ประเด็นคือ 1. เหตุผลที่มาสังกัดพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค 2. นำเสนอวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดนครพนมใน 4 ปีข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะนำเสนอโครงการพัฒนาแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนาคราชระยะที่ 2 ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนาคราชจนนำรายได้ด้านการท่องเที่ยวมาสู่จังหวัดนครพนมมหาศาลอย่าลืมวันนี้เวลา 16 นาฬิกาพบกันที่แลนด์มาร์คริมฝั่งโขงนครพนม ฟังวิสัยทัศน์การพัฒนาแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนาคราชระยะที่2จะตื่นตาตื่นใจอลังการงานสร้างอย่างไรไปฟังกันเวลา 16 นาฬิกาวันนี้พบกันที่แลนด์มาร์คริมฝั่งโขงนครพนมอย่าลืม 16 นาฬิกาวันนี้พบกันที่แลนด์มาร์คริมฝั่งโขงนครพนม
ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชนและคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทย ไปด้วยกัน